คุณบิดบายกิจบอกว่า Over Trade คือการเทรดไม้แรกแบบไม่ลืมหูลืมตาว่าเรามีทุนเท่าไหร่มากกว่าเข้าใจถูกเปล่าครับ คืออย่างนี้คุณบิดบายกิจมันมีอยู่ช่องช่องหนึ่งนะครับเขาเป็นโบรกคือเขาเขาสร้างชื่อเขาว่าเป็นโบรกโบรกหนึ่งที่ไม่ใช่ Exnova นะแล้วเขาก็เอาคำถามของของของคนในในช่องมาตอบเขาถามว่าพี่ทำไมผมถึงโดนลดเปอร์เซ็นต์การเทรดแล้วเขาก็เอาคำตอบมาตอบว่าอ๋อเขาลดเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาเห็นคุณ Over Trade พอหลังจากที่สืบค้นคำว่า Over Trade คือเล่นเยอะเทรดเยอะนะเทรดเยอะหมายความว่าสมมุติคุณมีเงินอยู่หมื่นหนึ่งมาถึงปุ๊บคุณใส่หมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยเรียก Over Trade ซึ่งจริงๆผมบอกงี้นะถ้าการ all in ของคุณมันคือการ all in แบบสุจริต all in สุจริตคืออะไรฮะก็คืออ่ะเราอยากจะเข้า all in ก็เข้าเลยผมว่าการ Over Trade มันเป็นแค่ข้ออ้างแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือการเทรดแบบใส่มาถึงปุ๊บอัด all in เลยเนี่ยคุณคือคุณเพิ่งเติมเครดิตเข้าไปแล้วคุณอัด all in เลยเนี่ยส่วนใหญ่โบรกเขาจะงงว่าทำไมคุณทำอย่างนั้นวะมันต้องแยกกันนะสมมุติอย่างผมอะอย่างผมผมเนี่ยสุจริตในการเทรดอยู่แล้วผมใส่เครดิตไป สองหมื่น มาถึงปุ๊บผมซัด สองหมื่น เลยอย่างเงี้ยโบรกไม่ว่าหรอกโบรกไม่ว่าหรอกเพราะว่าเราเรากะจะ all in เฉยๆแต่ที่มันมีปัญหาคือมันมีบางกลุ่มที่เป็นขบวนการสมัครหลายยูทแต่ว่าอยู่ใน ไอ พี address เดียวกันสมัครหลายยูทแล้วก็ทายส่วนเห็นภาพปะอาจจะรับโบนัสหลายๆโบนัสแล้วก็ all in เลย all in ทีเดียวไปเลยเห็นภาพไหมอาจจะแบบประมาณสี่สิบยูทอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคิดดูว่าสี่สิบเท่าอ่ะสี่สิบเท่าอ่ะเขาอาจจะสมัครแบบยูทเยอะๆพร้อมกันแล้วก็เข้าออเดอร์พร้อมกันไปเลยตู้มมันก็จะมีการโอนเงินสองฝั่งปุ๊บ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 ถูกป่ะแล้วสิ่งที่เขาได้คือเขาได้โบนัสโบนัสมันจะกองย้ายฝั่งไปเรื่อยๆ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 สุดท้ายคือเขาก็ได้กำไรเห็นภาพไหมพอพอเข้าใจไอเดียตรงนี้ไหมเขาก็เลยแปลกไงว่ามาถึงปุ๊บพวกที่มันเพิ่งสมัครยูทใหม่และอยู่ดีคุณก็อัด all in เลย มันเรียกว่าการเทรดที่ผิดปกติ เอางี้ดีกว่า แต่ผมไม่เรียกว่า Over Trade Over Trade เหมือนพวกเราอะอะสมมุติอย่างพวกเราอะที่แตกๆกันอะที่เราแบบสุจริตในการเทรดอะเป็นยังไงฮะอะเข้าไม้หนึ่งไม้สองไม้สามไม้สี่ไม้ห้าไม้หกไม้เจ็ดแปดแตกแล้วเหลืออีกก้อนสุดท้ายอยู่อยากกันนั้นเลยกูซัดตู้มอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกเขาไม่ Over Trade หรอกครับอันนั้นเป็นการเทรดปกติอยู่แล้วแต่ที่มันไม่ปกติอะที่เขาลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะเขาเริ่มจับผิดคุณได้ว่าเอ๊ไอ้หมอนี่มันแปลกๆมาถึงปุ๊บคุณไม่มีการซอยไม้คุณไม่มีการวาง เอ็ม อะไรเลยคุณมาถึงคุณ all in เลยแปลก เก็ตเปล่าเออแต่ผมไม่เรียกว่า Over Trade ไอ้ Over Trade ในความหมายของนิรนามเทรดเดอร์แล้วก็ในกลุ่มวัยรุ่นห้าวิคือเล่นเยอะเกินไปเนี่ย Over Trade แต่ไม่ได้เป็นผลให้ลดเปอร์เซ็นต์เข้าใจตรงกันและอันนี้ผม firm จาก manager แล้วยังไงอ่ะโบรกเขาอยากให้คุณเทรดอยู่แล้วจะ over trade คุณจะเทรดเยอะเขายิ่งชอบเขาได้ค่าคอมแต่ที่เขาลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เพราะอยู่ดีคุณมาซัด all in แล้วทุกยูทเปิดพร้อมกันแล้วแม่ง all in พร้อมกันกูงงไหมล่ะเข้าใจตรงกันยังคือผมไปฟังช่องนั้นผมก็แปลกใจมันตรรกะมันเพี้ยนๆอ่ะเขาบอกว่าอ๋อเขาไม่อยากให้คุณเสียตังค์เยอะพอเขาเห็นว่าคุณน่ะเล่นเยอะเกินไปเทรดเยอะเกินไปเขาก็เลยลดเปอร์เซ็นต์เพื่อไม่ให้คุณเล่นเอ้ากูงงเอา Bridge ออกเอ้ากูงงเขาจะเอาออกทำไมถ้าเกิดเราเทรดสุจริตในการเทรดที่เคยเห็นที่แบบเอา Bridge ออกเอาเปอร์เซ็นต์ออกหนึ่งยืนยันตัวตนไม่สมบูรณ์การถอนเอาบัญชีหนึ่งฝากอีกเอาบัญชีหนึ่งถอนแล้วไม่ยืนยันตัวตนหรือแบบยังไม่ทันได้ยืนยันตัวตนฝากก่อนแล้วยังไม่ยืนยันมือเอ่ออีเมลยังไม่ยืนยันแบบให้ขึ้นติ๊กเขียวก็ไปฝากแล้วเทรดแล้วเท่าที่เห็นประสบการณ์เป็น Bridge หายโดยเฉพาะพวกที่สมัครเฉยๆแล้วก็ยังไม่ยืนยันอะไรเลยแล้วก็เปิดหลายยูทมันมีอย่างนี้นะมันมีแบบนี้เออเห็นช่องแอดแล้วอ่ะเดี๋ยวสมัครสักยูทหนึ่งยูทนี้เอาไว้แบบบัญชีทดลองอีกยูทหนึ่งเอาไว้สมัครจริงผมบอกทำเพื่ออะไรและชื่อเดียวกันเขาก็จะมองเลยอ้าวชื่อเดียวกันแล้วมึงแทงสองฝั่งหรือเปล่าวะมึงรับโบนัสปุ๊บแทงสองฝั่งเปล่าวะเข้าใจป่ะเพื่อนกลยุทธ์ตรงเนี้ยมันก็ดาบสองคมของทางโบรกให้โบนัสไปปุ๊บเดี๋ยวเจอพวกปั่นโปรอะแนวเดียวกับพวกล่าโปรอะเพื่อนเคยได้ยินแล้วก็เคยได้ฟังมาแล้วก็เคยได้แบบประสบการณ์มาจากคนที่เขาแบบเคยเป็นเจ้าของทางเว็บลงทุนทางเลือกเขาบอกว่าพวกล่าโปรมันจะมาแบบนี้คือแบบภายในภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยสมัครยูทใหม่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ยูท แล้วพอ สี่สิบห้าสิบ ยูทปุ๊บ ทุกยูทพร้อมกับ ฝากปุ๊บใส่ตุ้มทีเดียว ฝากใส่ตุ้มทีเดียว เพราะงั้นเนี่ยโลกเนี้ยนะฮะอย่างที่บอกว่าเราเองก็กลัวโบรกโกง โบรกก็กลัวเราโกงเหมือนกันนะ พอเข้าใจ เออ นะฮะ เพราะงั้นเนี่ยไอ้คำว่า Over Trade ของของที่อธิบายให้คุณกิตฟังในในมุมของเราเลยนะ คือเทรดสุจริตตรงไปตรงมาเนี่ยนะ Over Trade ของผมคือการเตือนไม่ให้คุณเล่นรอบเยอะเกินไป จนกระทั่งทำทำให้คุณเล่นเยอะเกินไปเกิด Error เกินเป้าเกินไปและมันก็แตกเนี่ย ในความหมายผมคือ Over Trade นะ อันนี้ฝากไว้ครับนะ